ก็ดีบ้า จี ดี Game Delivery Present
โมชิโมชิสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่กับ Gibpuri ในเกม ยันเดเระ Simulator นะคะ วันนี้ Gibpuri ก็จะมา เอ่อ ทำภารกิจเดิมนะคะ ที่เราตั้งใจไว้ว่าเราจะฆ่าทุกคนนะคะ อ้าวอ้าวอ้าว นี่ค่ะ ฆ่าทุกคนเหมือนคราวที่แล้วนะ จะอยากรู้ว่าเราจะผ่านไปได้ไหม ชึก ชึก ตายซะ แก ตาย เราจะไม่ใครรอดไป แทงเร็วสิ เดี๋ยวมันวิ่งหนีไปฟ้องครู ตาย ตาย อย่า ตาย หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วใช่ไหม <laughs> มานี่ มานี่ หมดแล้ว ทุกคนตายหมดแล้ว ทุกคนตายหมดแล้ว ลากให้มันเร็วๆหน่อยนะ กด R <laughs> มา คราวนี้เราจะไม่กดพลาดนะคะ เราจะไม่กด เอาลากคนที่อยู่ข้างนอกมาก่อน กด R Q มา แล้วก็ R Q แล้วก็ R อย่าให้มีศพโดนรถ เอ้ย โดนประตูหนีบนะคะ เดี๋ยวมันจะยิ่งเหมือน เดี๋ยวมันจะเหมือนคราวที่แล้ว <laughs> ฉันจะไม่ยอม เอ้ย ไม่ ฉันไม่ได้จะเผา อืม ไปแล้วค่ะ ซวยแล้วค่ะ เอาแล้วไง อ่า ก็ได้ ฉันจะยืนรอจนกว่าจะเผาเสร็จ ยืนรอ ยืนรอจนกว่าจะเผาเสร็จ มานี่ ทุก ทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างนี้ มี มีคนเห็นอยู่คนเดียวนะคะ ซึ่งเธอไม่ใช่มนุษย์ แต่เธอเป็นวิญญาณ <sighs> ไปเก็บ รอนะ รอ รอ ตอนนี้เลือดโชค โอเค ศพทุกศพเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำทำแผนการให้สำเร็จนะคะ โอเค ไป ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อนรุ่นพี่เราทำได้เสมอ แม้ต้องฆ่าใคร แม้จะต้อง ทำตัวเหมือนเป็นปีศาจ แต่เพื่อเขา เพื่อความรักของเรา คิดว่าทำความสะอาดโรงเรียนไปเลยแล้วกันนะ พวกเด็กนักเรียน ไร้ค่าน่ะ ไม่จำเป็นจะต้องมาอยู่ร่วมกับรุ่นพี่ ที่แสนดีอย่างนั้นหรอก มันแสนดีจริงเหรอวะ ถ้ามันแสนดีจริงมันคงไม่ไม่โมโหเราที่บนดาดฟ้าเรานั้นเนี่ย ทำความสะอาดให้หมดค่ะ เกลี้ยงเกลี้ยงเกลี้ยงเกาเกา ทำเสร็จแล้วเหรอ เผาเสร็จแล้วเว้ย R กด R ค่ะ Q แล้วก็ R แล้วก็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  Q ดิ Q โอ้ยสติเราจะแตกแล้วเนี่ยอ้อย R โอ้ยเดี๋ยวนะ หมดแล้วยัง อาวุธอาวุธ กด R แล้วกด Q เอากด Q ไม่ได้เหรอ เต็มเหรอ หรือว่าอะไร กด E กด E ดิ กด เออ แล้วก็เอา E แล้วก็กด R แล้วก็กด กดไม่ได้ อ่ะ เผาก่อนก็ได้อะ อะไรวะ แต่ต้องเผาสามรอบนะคะ มันมีเต็มด้วยอ่ะ ดูดิ กด R ดิ เออ เฮ้ย มันไม่ใช่ ทำความสะอาด ทำความสะอาด รอระหว่างเผานะคะ ระหว่างนี้ที่รอเผาอยู่ รุ่นพี่คะ ใจฉันสงบไม่ได้เลยอ่ะ ฉันไม่สงบ ไม่สามารถสงบ สงบใจอย่างนี้ได้แล้วฉันจะเรียนหนังสือได้ไหมเนี่ย อ่าทำความสะอาด ทำความสะอาด รอ รอ รอเตาเผาเสร็จ แววแวว แล้วเราไม่มาเรียน เราไม่เข้าเรียน ไม่เป็นไรใช่ไหมเนี่ย อ่า เรียบร้อย เรียบร้อย ไม่เหลือ ไม่เหลือ เผาให้เรียบร้อย เอ้ย เช็ด เช็ดพื้น เช็ดพื้น อืม เดี๋ยวนะ กด R ดิ กด R เอ้ย เดี๋ยวแล้ว อ่ะเช็ดให้ให้เรียบร้อยก่อนก็ได้อะ โอ้ย มันเร็วไปนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอลูกควบคุมหน่อยนะคะ อ่าทำความสะอาดแบบนี้ ใจใจเย็นๆสิฉัน ใจของฉันนะให้มันเร็วเรียนกว่านี้หน่อย เดี๋ยวตรงนี้อีกนิดนึง ให้เรียบร้อย โอเค กด R R ดิ เล็งยากเหมือนกันนะเนี่ย กด R ใส่เข้าไป คันตนะ เปื้อนเลือดใช่ไหม ใส่เข้าไป แล้วก็เผา เรียบร้อย เหลือแค่รอยเท้าเล็กน้อย ทำความสะอาดให้เรียบร้อย โอเค เอาละแล้วเราก็เข้าไปไปขึ้นเรียนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ต้องไปเรียน เราจะตั้งใจเรียน อาจารย์คะ ที่หนูเข้าสายเนี่ย เพราะหนูทำความสะอาดโรงเรียนนะคะ หนูมีไม้ม็อบเป็นหลักฐานค่ะ อาจารย์ อาจารย์ยกโทษให้หนูหน่อยนะ เปิดประตูสิคะอ้าวเฮ้ย เข้าห้องไม่ได้ชิบหายแล้วไง ปล่อยของยังไงอะ ปล่อย ปล่อยของยังไง อ่ะอาจจะอ่ะอ๋อ คลิกขวา กด กด Q delete โอเค มาละ อาจารย์คะ หนูอยากจะเรียนหนังสืออาจารย์ หนูเรียนหนังสือไม่ได้อีกแล้วเหรอ ดูท่าวิ่งของเราซะก่อนค่ะ เดี๋ยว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  เออ คือว่า อ้าว
What the hell is wrong with you?
อ้าว
Get away from me!
อ้าว ทำไมอ่ะ เราตัวสะอาดนะเว้ย เฮ้ย เราสะอาดนะเว้ย
Now he knows what I'm really like.
เขาคงจะไม่สามารถคงเขาคงไม่ไม่ทางรักสนใจฉันอีกแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เฮ้ย ฉันสะอาดนะเว้ย แสดงว่าแผนนั้นใช้ไม่ได้นะคะ เราคงจะต้องใช้แผนอื่นต่อไป กิฟก็ไป ทราบมาว่ามัน เราสามารถพาคนกลับมา กลับบ้านได้นะคะ ซึ่งเราก็อยากจะลองทำดูเหมือนกันอะ ว่ามันทำยังไงนะคะ เฮ้ยเธอ เราสามารถ กดได้เลยปะ นี่นะ คุยกับเธอเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราจะเก็บของกดไงนะ เออกดน้ำหนึ่งมันมือเปล่าก่อน เออช่วยช่วยตามฉันมาหน่อยได้ไหม เออ follow me เออขอโทษนะจ๊ะช่วยตามฉันมาหน่อยได้ไหมฉันอยากจะจะคุยอะไรด้วยหน่อยน่ะ มานี่สิมา โอเคเราจะล่อเหยื่อไปนะคะ ก็ได้ยินว่านะคะที่เอ่อตึกนั้นนะคะตึกนั้น อาคารอาคารหลังนั้นอะ แล้วมันจะมีกล่องกล่องหนึ่งนะคะก็ได้ทราบมาจาก หลายๆท่านนั่นเองนะคะ อ่าเราก็จะมาลองใช้วิธีนั้นดูนะ เราขี้เกียจปรับนมแล้วรู้สึกว่านมมาตรฐานก็โอเคนะเอ้ยเดี๋ยว ไปกับฉันต่ออีกหน่อยดิ เออช่วยเดินไปด้วยกันอีกหน่อยเถอะนะอย่าเพิ่งรีบเลย ก็ได้ฉันฉันจะสายแล้วนะ เดินมาเร็วๆหน่อยเธออ๋อไม่ต้องเดินอย่างเดียวก็ได้วิ่งเอาก็ได้นะจะได้ไม่เสียเวลา มานี่สิ นี่ไม่มีใครอยู่ มานี่มา มานี่มามา เดี๋ยว เดี๋ยว ขอร้องอะไรอยู่ต่ออีกหน่อยเถอะนะ เออช่วยอยู่ด้วยกันอีกหน่อยเถอะนะจ๊ะ พอดีฉันมีเรื่องอยากจะขอให้ช่วยหน่อยน่ะ มาช่วยตรงนี้หน่อยได้ไหม เนี่ยตรงเนี้ย เหมือนพาสาวมาตีชิงเลย เอ้ยเดี๋ยวดิ เออช่วยรอแป๊บนึงเถอะนะ โอเคงั้นเราก็แทงเลยแล้วกันตรงนี้แหละ อ้าว เอา โอ้ย <laughs> เฮ้ยเธอ เธอ เอาเอาแล้วเราเผลอฆ่าไปแล้วทำไงให้ไม่กลายเป็นไม่ฆ่าแล้วเนี่ย เอา อะ ช่วยไม่ได้ถ้าฆ่าแล้วก็ก็ก็ต้องทำใจนะคะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดิ มานี่มานี่ด้วยกันนอน ดึง ดึงมาอย่างนี้เลยนะคะ อาฆ่าแล้วก็ช่วยไม่ได้เนาะ ป่ะ ทำไมเรา เราต้องหยิบอะไรหรอหรือว่าต้องหยิบเป็นน้ำยาอุ้ย เอากำ อ่ะเอาเป็นว่าเราเนียนเนียนว่าเธอ ไม่ได้ดิ อย่างน้อยก็เอาศพไปซ่อนก่อนก็ได้ โอ้ยโอ้ย จะมีใครมาเห็นไหมเนี่ยไอ เอาไปซ่อนก่อน มานี่ ลากศพเธอมา สามารถซ่อนได้ไหนไหนบ้างเนี่ย ซ่อนในนี้ก็ได้วะ อ่ะอ่ะ อยู่ตรงนี้แหละดูไม่มีเลือดนะแต่อยู่ตรงโน้นเลือดเลือดสาดเฉย ปิดปิดประตูปิดประตู ปิดประตูดิเออแค่นี้แหละก็ไม่มีใครรู้แล้ว เราไปเรียนทางนี้เลือดโชกอย่างนี้ได้ปะ เธอไปทำอะไรมาทำไมถึงได้เลือดเยอะเต็มตัวขนาดนี้ อ๋อเออเมนฉันมาน่ะฉันไม่มีผ้าอนามัยฉันก็เลย ฉันก็เลยอย่างนั้นแหละนะ เอ้าเรียนไม่ได้ด้วยแฮะ ถ้าไม่กำจัดศพก็จะเรียนไม่ได้ใช่ปะ ถ้าอย่างนั้นก็ช่วยไม่ได้นะคะก็คงต้องกำจัดศพก่อน เอาไปเผาอย่างเดียวเนี่ยนะ สึกเฟลๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราคงจะต้องพาศพของ แม่สาวคนนี้นะคะไปซ่อน ไอ้ไปเผาทิ้งนะคะ เผาทิ้งเผาทิ้ง โอ้ยถ้าไม่เผาทิ้งก็คงจะไม่ได้เนาะ โอเคเราก็เปลี่ยนชุด แล้วก็หยิบชุดขึ้นมา แล้วก็เผาอ้าว ชิบหายแล้วค่ะ กดผิดค่ะ ชิบหายแล้วไงดีเนี่ย เอาอย่างงี้ก็ได้ เอาความสะอาดหน่อยนะ เช็ดได้สองรอบเหรอต้องเช็ดสองรอบ ยัง เช็ดยังทำความสะอาดให้หมด เราจะเรียนหนังสือเนี่ยแล้วอย่าเป็นเด็กดี เป็นที่รักของทุกคนรู้เปล่า จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว เดี๋ยว มามามา เผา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  เร็วๆดิเร็วๆดิวะ สายแล้วเนี่ยเข้าเรียนสายแล้วรู้เปล่า อ้าวแค่นี้เหรอ อาจารย์หนูมาเรียนแล้วอาจารย์ เฮ้ยเรียนได้ว่ะเดี๋ยวนะ ได้เวลาเรียนหนังสือค่ะ
Please try to make it to class on time. Take your seat.
Please อะไร close time tap you blah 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 อ๋อ เราเข้าห้องเรียนสายนะคะ ก็เลยโดนลดแต้ม โอเค ไม่เป็นไร เอาเป็นวิ่งเพิ่มสมองเพิ่มดีกว่า เผื่อได้คุยเคยอะไร น้ำยงน้ำยาอะไรเนี่ย เอาไปให้หมดนะคะ โอเค อัพ อย่างน้อยเราได้เรียนหนังสือแล้ว โอ้ ไม่ได้เรียนหนังสือมาหลายวัน ดีใจจุงกระเบย โอเค เอ่อ นะห้องพยาบาล เราเก็บยาไปแล้วนี่หว่า มันเป็นยานอนหลับวะ คือเราห้ามเก็บเข็มมาเหรอ หรือว่าอะไร เอ๊ะ ทำยังไงให้เธอหลับอย่างเดียวแต่ไม่ตายอ่ะ ไม่ถึงกับฆ่าอะไรเงี้ย ทำยังไงอ่ะ จะจับคนกลับบ้านทำยังไงอ่ะ ฉันอยากจะ ได้คนไปทรมานที่บ้านอ่ะ ฉันต้องทำยังไง ลองขึ้นไปข้างบนดูนะคะ นั่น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  เอ่อ อ๋อ อ๋อ ไม่มีอะไรค่ะ ขอ ขอโทษด้วยนะคะ โอเค ไม่เป็นไรเหรอ เดี๋ยวนะ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย โอเค ขึ้นมาดูนะคะว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ฮัลโหล สวัสดี เอ่อ ดูดูดู เธอวันนี้เธอดูดีนะ แหม ฉันก็ดูดีแบบนี้มาทุกวันแล้วจ้า โอ้ย เราไปเรียนเลยดีกว่า รู้สึกมัน มันยังไงไม่รู้อ่ะ เราไปเรียนเลยดีกว่าเนาะ ปะ ขอเรียนนะ หนูจะกลับบ้าน หนูจะตั้งใจเรียนแล้วหนูก็จะได้กลับบ้าน จึ๊บ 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 โอเค เราอยู่ในอาการยันยันเหมือนกันเนี่ย รุ่นพี่คะ ช่วยหนูหน่อย รุ่นพี่คะ รุ่นพี่ รุ่นพี่ อ๋อ แค่ได้อยู่ใกล้รุ่นพี่หัวใจฉันก็กลับมา เต้นอย่างสงบแล้ว ดูดูท่าเดิน ดูท่าเดิน เดินแบบเนี้ยมอาย มุ้งมิ้ง ฉันอยากจะตามคุณไปอย่างนี้ตลอดไปเลย แค่อยู่ แค่มีคุณอยู่ข้างหลังฉันก็ เอ้ยมีอยู่ข้างหน้าฉันก็ ก้าวเดินต่อไม่ถูก รู้สึกขามันไม่ค่อยมีแรง หวั่นไหว หัวใจมันเต้น รู้สึกโลกนี้เต็มด้วยสีชมพู นี่มัน นี่มันสีม่วงวะ สีม่วงอ่อน โลกนี้เต็มไปด้วยสีบานเย็น ทุกคนไม่มีค่าในสายตาของฉัน มีเพียงแค่คุณคนเดียวเท่านั้น รุ่นพี่คะ เออฉันอยากจะบอกรุ่นพี่ว่า ไม่ดีกว่า พูดไปก็เท่านั้นแหละ กลับบ้าน เราไม่สามารถบอกความในใจของเราออกไปได้ มาแล้วรีบกลับบ้านดีกว่านะคะ Go home กลับบ้านกลับบ้าน โอเค เราได้ฆ่าไปหนึ่งศพใช่ปะ วันที่ต่อไปก็เป็นวัน วันที่หกนะคะ วันพุธ ถ้าถึงวันที่แปดจะเป็นยังไง เราต้องมารอดูนะว่าถึงวันที่แปดจะเป็นยังไงนะ วันนี้ใส่กางเกงในไปสักวันดีไหม เออ เอากางเกงในนี่ดีกว่า เซ็กซี่ดีนะคะ โอเค ไปค่ะ อยากรู้จับคนเข้าบ้านยังไงดีอ่ะ มันต้องมีวิธีดิ ปะ และพบสบตาก็เจอหน้าเธอ เราไปเตรียมตัวก่อนดีกว่า ก่อนเข้าเรียนเว้ยเราต้องจับคนกลับบ้านในเช้าอะไรอย่างนี้ รู้สึกว่าต้องไปที่ห้องพยาบาลนะคะ แล้วก็หยิบยามาแค่อย่างเดียวมั้ง หรือไม่หยิบอาวุธอะไรอย่างงี้ปะ โอเคหยิบยามานะคะ รุ่นพี่ เซมไปโอไฮโอ ไม่กล้าทักหรอกมันเป็นแค่สิ่งในใจของฉันเท่านั้นแหละ มีใครจะเดินเข้าโรงเรียนมาอีกไหมเนี่ยอะ มาโรงเรียนกันสายจริงๆเลย เฮ้ยมาสายจังวะ เฮ้ย ฮะ ไม่มีใครมาโรงเรียนเลยเหรอ เอ้า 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 ทำไมไม่มีใครมาโรงเรียนเลยอะ เซมไป วันนี้มันวันหยุดหรือเปล่าคะ เซมไปคะ วันนี้วันหยุดใช่ไหม วันวันหยุดแล้วเซมไปมาโรงเรียนทำไมคิดถึงเขาใช่ไหมล่ะตัวเธอ เอ๊ะ ทำไมมัน เรียนอะเที่ยงเที่ยง อัพอัพดูเผื่อว่าเรียนเสร็จตอนเที่ยงแล้วมันอาจจะ อาจจะมีคนอยู่ เฮ้ย ไม่มีใครอยู่จริงเหรอ ทำไมไม่มีคนมาโรงเรียนอะ เซมไป ไม่จริงนะ ไม่จริงนะ คนโรงเรียนมันหายไปไหนหมดเนี่ย เฮ้ย หายไปไหนหมดวะ เซมไปคะ ไม่มีใครอยู่เลยอะ เซมไป ไม่มีใครอยู่นะเราเรียนก่อนแล้วกัน แล้วเราค่อยกลับบ้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้อีกรอบหนึ่ง จึ๊บ เราอยากฉลาดอะ เพิ่มกำลังกายแล้วเพิ่มความฉลาดของเราหน่อยนะ เพิ่ม อยากเรียอยากอยากหัวดีอะ นี่เลิกเรียนแล้วนะเนี่ย ทำไมถึงไม่มีใครอยู่เลย มันเป็นไปได้ยังไงฉันฆ่าไปคนเดียวเองนะเว้ย เฮ้ยฉันฆ่าไปคนเดียวเองนะเว้ย ถึงแม้ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน แต่ผีใต้ต้นซากุระก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม มันเปลี่ยนชุดยังไงคะ กิ๊บจำได้ว่าเห็นคนอื่นเปลี่ยนชุดกันอยู่อะ เปลี่ยนชุดกันยังไงอะ เป็น สัตว์ประหลาดซะเลย ปึ๊บ อ่าโอเควันต่อมานะคะ กิ๊บยังไม่ค่อยเห็นคนเล่นจบอาทิตย์เลยอะ เดี๋ยวกิ๊บจะลองดูนะคะ ถึงวันที่วัน deadline เหรอ วันที่หก deadline deadline เรื่องอะไรวะ เอาวันนี้เป็นเกงในสีแดง ผ้าเตี่ยวก็ได้อะ ไปค่ะ วันนี้จะมี จะมีนอกจากเซมไปแล้วจะมีใครมาเรียนไหมเนี่ย ฮัลโหล ทำไมถึงไม่มีใครมาโรงเรียน ทุกคนเป็นเด็กไม่ดีกันใช่ไหม เซมไป แค่เธอแค่คุณเดินผ่านหลังฉันไปฉันก็ เฮ้ย ไม่มีใครอยู่จริงๆเหรอวะ เฮ้ย เซมไป ทำไมอะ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  มันเกิดอะไรขึ้นคะ ใครพอจะทราบปะ ทำไมอะทำไมโลกนี้เต็มไปด้วยเราสอง ไปค่ะ ตั้งใจเรียนค่ะ เรียนเก็บ skill point เก็บ status โอเคปะ แล้วก็เรียนต่อ ไม่มีใครอยู่เลยโรงเรียนอะ ปึ๊บ โอเค ทำไมวะ แปลก โรงเรียน มีแค่นี้ แล้วเราทำอะไร เราแค่มาเรียนแล้วกลับมาเรียนแล้วกลับเหรอ แล้วไม่มีใครสังเกตเลยเหรอ ว่ามีเหลือแค่เรา สี่ห้าคนเนี่ยมีอาจารย์สอง อาจารย์อาจารย์สองสามคน อาจารย์มันเป็นแฝดกันน่ะ มีอาจารย์แล้วก็มีผีต้นซากุระแล้วก็มีเซมไป แล้วก็แล้วก็มีอาจารย์ห้องพยาบาล แล้วก็มีตัวเราแค่เนี้ย อะไรวะเนี่ย งงอ่ะ deadline หกโมงเย็นนะคะ วันนี้แหละ ฉันจะต้องบอกรักรุ่นพี่ให้ได้ เราจะทำเป็นสาวใส่ซื่อบริสุทธิ์ด้วยการใส่กางเกงในสีขาว ไปค่ะ วันนี้อะไรนะ นี่คืออะไรอะโหมด stealth เออ กดอะไรบ้างวะ เดี๋ยวก่อน ทรงผมเรามันไม่ใช่ เออ มันต้องอย่างนี้ เต็มไป เราไปเรียนดีกว่าอะ ถ้าหกโมงแล้วจะเกิดอะไรขึ้นวะ เอโต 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 เอเอโต เอเอโต เราลองไปเรียนสองคาบก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเราก็จะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนหกโมงเย็นกันแน่เนาะ อัพสมองเลยก็อยากรู้ว่าอัพเต็มแล้วจะเป็นไง เราจะฉลาดใช่ปะ โอเค บ่ายสามแล้วค่ะ ลองทำอะไรได้บ้างสินะ นะคลิปขออนุญาตดูนะเร่ง speed ดู deadline หกโมงเย็น หกโมงเย็นวันนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น เรายืนอยู่ท่ามกลาง ต้นไม้ต้นซากุระที่โปรยปลาย นี่ ซากุระจัง ฉันรู้นะว่าเธอ เสียชีวิตอยู่ใต้ต้นซากุระนี้มานานมากแล้ว วันนั้น มีหมาตัวหนึ่งอึเอาไว้ใช่ไหม และเธอก็เดินมาสะดุดล้ม อ้าวเซมไป อ้าว เอ้า เมื่อกี้เซมไปกลับไปแล้ว หมาตัวหนึ่งมาสะดุดล้ม เอ้ยหมาตัวหนึ่งมาอึเอาไว้ เธอก็เลยเดินมาเหยียบมันและลื่นหกล้ม หัวฟาดขอบพื้น ตรงเนี้ยที่เธอยืนอยู่เนี่ย แล้วเธอก็เสียชีวิตไปใช่ไหม ฉันรู้นะ แต่ว่าความซุ่มซ่ามของเธอ มันก็เป็นอะไรที่โมเอะดีไม่ใช่เหรอ ไม่ต้องกลัวหรอกนะ ไม่มีใครว่าเธอที่เธอซุ่มซ่ามหรอก ฉันน่ะชอบซะอีกที่เธอซุ่มซ่ามแบบเนี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยซารุซากุระจัง ซากุระจัง ซากุระจังซากุระจัง ดูฉันดิฉันกำลังซอยยิกแต่ฉันก็ไม่ล้มเลยนะเนี่ย โอ้ ยา โอ้อุ้ยอุ้ยเลยเลยเลย ยา ซากุระจัง มันจะทำอะไรได้วะมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เราก็ไม่อยากรู้ได้รู้แต่แค่ซากุระจังยืน ยืนนิ่งโดยที่มีเราพยายามวิ่งใส่เธอ อืม มัน <laughs> คิ้วแม่งแบบ เพ้อมากอะ แล้วดูดิยืนเฉยๆผมก็กระดุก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  ท่าวิ่งนี่คือแบบแววแวว ท่าเดินนี่แบบ โอ้โหซอยขาแบบ ซอยขาแบบอืม โอ้เอาเข้าไป ย่าย่าย่าห้าสิบห้าแล้วห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดห้าสิบเก้า เกิดอะไรขึ้นต่อเอ่ย อ่ะ มันจบเฉยอ่ะ เอ้าเริ่มอาทิตย์ใหม่เหรอก็ถือวันที่แปดปุ๊บก็จะจบใช่ปะจบโดยที่กิฟไม่เข้าใจเลยนะว่ามันมันยังไงแล้วเราต้องทำยังไงให้ให้ให้เซมไปหันมารักเราแต่ว่าเราก็สามารถกำจัดโดยไม่ไม่มีใครเหลืออีกแล้วใช่ปะ ในโรงเรียนไม่เหลือใครอีกเลย มีแค่เรากับเซมไปแค่สองคนนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้แล้วนะคะเหนื่อยละ งงเหมือนกันนะโอเคนั้นขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
ずっとあの場所で待ってるから空っぽな世界の中全て壊れちゃってもねえねえ。